การเดินทาง 545 กิโล กับเวลาเดินทาง 8 ชั่วโมง ขอบคุณจากใจจริง ๆ ค่ะ ที่คุณลูกค้าเลือกให้ออมสินได้ให้บริการมารับรถกับออมสินถึงที่โชว์รูม
คุณพี่จอยนิดนึงค่ะ คุณพี่จอยมาจากจังหวัดอะไรนะคะ
มาจากจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ทำไมมาซื้อรถไกลจังคะถึงกรุงเทพเลย
รู้สึก เหมือนประทับใจ
ค่ะ
ประทับใจ เห็นเซลล์ตั้งแต่ในแอปพลิเคชันนะคะรู้สึกว่าถูกชะตาแล้วก็รู้สึกว่าพอเราได้ถามข้อมูลในเบื้องต้นนะคะก็รู้สึกว่าประทับใจก็เลย
ค่ะ ค่ะ อืม
ตัดสินใจเลือกที่นี่ค่ะ
โอ้
ค่ะ
อันนี้ออกเดินทางตั้งแต่กี่โมงนะคะพี่จอย
ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตอนทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้
ค่ะ
นั่งรถโดยสารมา
ใช่ค่ะ
โอ้มาถึงนี่เช้ามืดเลยนะคะ
ตี 5ค่ะ <laughs> ค่ะ
โอเค ถามนิดนึงทำไมคุณพี่จอยถึงเลือกซื้อเป็น CR-V คันนี้เอ่ย
คิดว่าตอนนี้นะคะน่าจะตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเรา
อืม
มากขึ้นเพราะว่าด้วย
ค่ะ
โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอยากได้รถคันที่น่าสะดวกสบายขึ้นเดินทางน่าจะ
ค่ะ อืม
มั่นใจมากขึ้นในการขับขี่เนี่ยค่ะแล้วก็เป็นรถที่
อืม
ยุคปัจจุบันนะคะเห็นว่าประหยัดน้ำมันก็
อืม
ตัวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการเลือกค่ะ
อ๋อ ก่อนหน้านี้คุณพี่จอยใช้รถรุ่นไหนนะคะ
เป็น Honda City ค่ะ
อืมซิตี้คันนั้นใช้มานานไหมคะพี่จอย
ค่ะ จะ15 ปีแล้วค่ะ
โอ้ โอเคแปลว่าก็คือเราใช้ยาวๆเลยสำหรับการวางแผนการใช้รถในแต่ละคัน
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
นะคะคันนี้เป็น
ค่ะ
Honda CR-V ก็คือเลือกรุ่นท็อปเลย
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงถูกใจรุ่นนี้เอ่ย
<chuckles> น่าจะตอบโจทย์ตัวเองที่สุดแล้วค่ะทุกอย่าง body อะไรเงี้ยค่ะลงตัว
อืมความสวยด้วยใช่ไหมคะโอเค
ก็เลย ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็เรียกว่าซื้อเราใช้ยาวๆเลยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
โอเคแล้วก็วันนี้มารับรถที่กรุงเทพข้อมูลต่างๆตามที่ตกลงกันไว้ข้อมูลต่างๆได้ครบถ้วนไหมคะคุณพี่จอย
ครบถ้วนค่ะ
ครบถ้วนเนาะงานบริการโดยรวมเราเพิ่งเจอกันวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างทางเป็นยังไงบ้างคะงานบริการ
ตั้งแต่ที่ได้คุยกันครั้งแรกนะคะที่ทักมาสอบถามก็ยังไม่มีส่วนไหนเลยค่ะที่รู้สึกว่าจะไม่โอเคค่ะ
ค่ะ โอเค
รู้สึกประทับใจทุกตรงค่ะ
ได้ ได้ค่ะงั้นฝากนิดนึงค่ะถ้าเกิดท่านไหนที่อยู่ทางโซนอีสานถ้าเกิดสนใจรถยนต์
ค่ะ
Honda ฝากออมสินไว้ในใจนิดนึงได้ไหมคะ
ยินดีค่ะ
<laughs> โอเคได้ค่ะยังไงขอบคุณคุณพี่จอยด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมหลังจากนี้ยังไงเดี๋ยวติดต่อกันอีกทีหนึ่ง
<chuckles> ค่ะ ค่ะค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ